สวัสดีครับพ่อพี่น้องนะครับผมวันนี้นะครับกสิภาพี่น้องมาเบิ่งควายงามๆราคาดีๆเช่นเคยนะครับผม
มันฮ้อง
วันนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายของพ่อตู่นะครับบ้านหนองหอยอำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่นนะครับผมวันนี้ทางฟาร์มเพิ่นมีควายงามมาฝากแล้วนะครับอยู่ 3-4 ตัว นะครับบ่ว่าจะเป็น แม่สาวพร้อมผสมนะครับที่ว่าสวยๆเลยลูกสาวบิวไทย นะครับแล้วก็มีสาวน้อยอยู่3ตัวมาเปิดในวันนี้ นะครับผมเดี๋ยวสิเข้าไปสอบถามข้อมูลว่าเพิ่นจะเปิดราคาไหนแน่นะครับผม สวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับผมวันนี้มีของงามมาฝากพี่น้องแล้วเนาะ
จ้า
นะครับมีอยู่ 3-4 ตัว
จ้า
เอาตัวแรกก็เลยสวยๆนี่สาวน้อยมีซื้อบ่ครับนี่
ชื่อน้องหงเพชร
น้องหงเพชรน้องหงเพชรนี่เพิ่นเป็นลูกของไผครับ
ค่ะ เพิ่นเป็นของลูกของหงสยาม
หงสยามหงสยามนี่ของพ่อวี่เนาะ
จ้า จ้า
ของพ่อวี่ที่ว่าหงสยามที่ว่ารอ
ค่ะ
นะครับรอเลยหงสยามนี่เพิ่นคุ้มโตมาเนาะ
แม่นค่ะ
อายุอะไรเนี่ยครับนี่
อายุแล้วปีหนึ่ง
1 ปีพอดี
จ้า
นะครับผมความสูง
130
130แล้ว
ค่ะ
นะครับผม แม่เพิ่นก็สูงใหญ่เนาะ
จ้าแม่เพิ่นสูง142
แม่เพิ่นสูง 142เอามาเบิ่งโครงสร้างของเพิ่นที่เห็นในเด่นพี่น้องครับนี่หงสยามใจลูกมา
ค่ะ อัตลักษณ์ชัดเจน
นะครับ อัตลักษณ์เด่นชัดเจนได้พอเลย
ค่ะ
นะครับพ่อเพิ่นนี่สามอ่องผูโบงามเลยครับนี่ว่าผมก็ติดตามเพิ่นอยู่ นะครับนี่โครงสร้างใหญ่แข้งขาดีเบิ่งแข้งขาเพิ่นมึงใหญ่เลย เล็บดีไม่ตำหนินะครับเนาะ
ค่ะ
นะครับโครงสร้างดี
รับประกันตำหนิ
รับประกันตำนี้มีความหนาชัดเจนอ้างดีเบิ่งอ้างเพิ่น นะครับท้ายยกสูง ขวัญดี นะครับผมกกหางพุ่มหาง นะครับนมสีเต่านะครับเนาะ
ค่ะ
นะครับให้พี่น้องเบิ่งนมเนื้อหนังสีชมพูเลยนะครับผมสวยๆนะครับเป็นควายที่สาวน้อยที่โครงสร้างดีอ้างดี
ค่ะแข้งขาใหญ่
อัตลักษณ์เด่นเลย นะครับอัตลักษณ์เพิ่นสวยๆเลยนะครับชัดเจนว่ามันเอาสีท่าไว้ นะครับใจลูกมาอันน้อยๆนี่ ยังบอกว่า <laughs> ว่านั่นเนี่ยน้องคุณคลอดครับนี่
ค่ะ ลูกเบิ่มพันล้านเพิ่งคลอด
ลูกสาวเบิ่มนะครับนี่
ค่ะ
เดี๋ยวพี่น้องก็จะมาจีบเอาคือเก่าแล้วครับผมแต่ว่าเมื่อนี้เอาลูกสาวหงสยามมาเปิดก้อนตัวแรกนะครับสวยๆนี่ น้องหงเพชรเนาะ
ค่ะ
ลูกสาวหงสยามไว้1 ปีสูง130สิเปิดราคาได้ครับนี่
เปิดไว้85,000ค่ะ จ้ะ
85,000ราคานี่ก็ต้อนให้เขา
ต่อรองได้ค่ะ
นะครับผู้ใดที่ว่าอยากได้สาวสวยสาวน้อยไปพัฒนาสายพันธุ์กัน
ค่ะ
หน้าตาดีอัตลักษณ์เด่นนะครับแข้งขาใหญ่เลย นะครับเบื้องแข้งเบื้องขาเพื่อนเป็นถุงเท้าขาว นะครับผมชัดเจนถือว่าใจลูกมาเด็ดขาดเลยนะครับผม
ค่ะ
บอกเบอร์พี่น้องไว้นะครับผม
062-690-9647
นะครับผมของข้อของพ่อตู่เปิดสาวน้อยตัวแรกไว้
ค่ะ
นะครับน้องหงเพชรนะครับสาวสวยอัตลักษณ์เด่น 85,000 บาทกะต่อรองราคากันได้
ค่ะ
นะครับผมเดี๋ยวเฮาเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผมเอามาเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผมเป็นสาวน้อยอีกตัวนึงนะครับที่ว่าสวยๆนะครับผมเพิ่นมีชื่อป่ะครับนี่
ชื่อว่าแม่น้องเพชรน้องเพชร
น้องเพชรนะครับน้องเพชรเพิ่นเป็นลูกสาวของเพชรลำพูเนาะ
จ้ะ ค่ะ
นะครับตามใบนี่ นะครับลูกสาวของเจ้าเพชรลำพูนะครับผม หลอดเหลืองๆนะครับเพชรลำพู
ค่ะ
นะครับผมกำหนดคลอดเพิ่นก็เดือนกุมภา ที่ว่าพ่อตู่ว่าเนาะ เพราะว่ามัน
ควายมันจะคลอด11 เดือนไล่เมืองมันจะ8 เดือนพอดี ตามใบควายน้อยตัวนี้สิอายุ8 เดือน
8 เดือนนะครับเนาะ
ค่ะ
อายุ8 เดือนนะครับลูกสาวเพชรลำพู
โอ้
เพิ่นอาจจะบ่เป็นเชือกบันไดนะครับนี่
ค่ะส่วนเขาวัง2-3 มื้อนี่
ควายสาวน้อยนะครับ น้องเพชรนะครับผมสูงประมาณเท่าไหร่ครับนี่
สูงมัน120ค่ะ
120ไปแล้วเนาะ
ค่ะ
นะครับที่เห็นได้เด่นก็มีความใหญ่ความหนา อัตลักษณ์ชัดเจน
แมน ท่ายดีเจ้าเนื้อ
เจ้าเนื้อเพชรลำพูนี่ก็เป็นทางป่านสุรินทร์เนาะ
ค่ะ
นี่ครับผมทายาทป่านสุรินทร์ นี่ครับผมท่ายยกสูงถุงเท้าขาอะไรมีสี่ขา นะครับท่ายใหญ่พุ่มหางเป็นพัวงาม นะครับเบิ้งเอา ขวนดีนะครับผมหาเงินหาทองมี คอหนานะครับหนาชัดเจน
ค่ะ
นะครับสำหรับสาวน้อยตัวนี้
อ่องคอใหญ่
นี่ครับผมอ่องคอเด่นชัดเจนตาแต้มแก้มจำมีครบ นะครับผมอัตลักษณ์ควายงามควายไทยเฮามาเต็ม นะครับผมน้องเพชรนะครับผมวัย8 เดือนลูกสาวเพชรลำพูนี่จะเปิดราคาเลยครับ
เปิดไว้125,000ค่ะ จ้ะ
125,000ราคานี่ก็ต่อได้ให้เขา
ต่อได้
มาเบิ่งตัวจริงกันได้ก่อนนะครับเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นอาจจะบ่นิ่งบันไดนะครับนี่เป็นยังเป็นสาวน้อยอยู่ นะครับเพิ่นอาจจะฟึดฟัดนิดนึงนะครับนี่ กะต่อรองกันได้ที่เก่านะครับสำหรับราคานี่ผู้ใดที่ว่าอยากได้สาวน้อยสาวสวยสายเลือดดีๆ นะครับผมไปพัฒนาสายพันธุ์กัน นะครับ125,000ต่อรองราคากันได้
ค่ะ
เดี๋ยวเราเบิ่งตัวต่อไปกันนะครับผมเอามาเบิ่งกันต่อเลยนะครับผม หลังจากที่เบิ่งสาวน้อยไป2ตัวแล้ว นะครับมาเบิ่งสาวใหญ่นะครับที่ว่าเป็นแม่สาวพร้อมผสมนะครับเนาะ
ค่ะ
เพิ่นมีชื่อป่ะครับนี่
ชื่อว่าแม่พลอยค่ะ
แม่พลอยนะครับผมแม่พลอยเพิ่นเป็นลูกสาวของ
บิ๊กอุทัยจ้ะ
บิ๊กอุทัยนะครับผมอายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
อายุเพิ่นน่าสิตามใบเกิดนี่2 ปี2 ปี9 เดือนนี่ล่ะประมาณนี้เกือบจะ3
ตามใบนะครับเนาะ
ปีละ
จะเข้า3 ปีเนาะครับเนาะนี่คือใบเกิดของเพิ่นนะครับหลอดแดงๆ
ค่ะ จ้ะ
บิ๊กอุทัย นะครับลูกสาวของบิ๊กอุทัยนะครับผมที่ว่าพร้อมผสม
ค่ะ
นะครับผมความสูงของเพิ่น
ประกันไว้ที่140
ประกันไว้ที่140นะครับผมยังไม่เคยมีลูก นะครับให้พี่น้องไปพัฒนาสายพันธุ์กันด้วยความสูงที่ 140นะครับสำหรับลูกสาวบิ๊กอุทัยตัวนี้
จ้ะ ค่ะ
นะครับผมเอามาเบิ้งความเด่นของเพิ่นนะครับผมเป็นควายที่นะครับมีโครงสร้างที่ smooth เลยนะครับผมสูงยาว นะครับหนาดี อัตลักษณ์นี่ชัดเจนนะครับเนาะหัวโหนกหมอท้องเขาเปิดสวย
ค่ะ
ก้มลงหน้าเขานิดนึงครับผม นี่ครับหัวโหนกดี นะครับผมอัตลักษณ์ชัดเจนเลยนะครับตาแต้ม ชัดๆเลยอ่องคอสองเส้นอกเผาเบิ่งเอาพี่น้องครับนี่ ครับแข้งขาใหญ่เล็บดีไม่ตัวนี้เนาะครับเนาะ
ค่ะรับประกันตำหนิ
รับประกันในทุกอย่างข้อหนานะครับผมแล้วก็รับประกันความสวยได้ตัวนี้
ค่ะ
นะครับผู้ใดที่ว่ามองหามี แม่พันธุ์นะครับแม่บล็อกนะครับไปหยิบเป็นแม่คอกแม่บล็อก นะครับสาวสวยตัวนี้ นะครับที่ว่าพร้อมผสมแล้ว นะครับผมเบิ่งขวัญเพิ่นก้อน นะครับขวัญดีเกี่ยวงามนะครับหาเงินหาทองมี หลังใหญ่กกหางพุ่มหางเป็นพั่วนะครับนมสีเต่าสวยๆใหญ่เลย นะครับผม สวยครับแม่นี่ผู้ใดที่ว่าอยากได้ไป พัฒนาสายพันธุ์กันนะครับผมเพิ่นก็รอต่อไปขึ้นกันเลือกให้พี่น้องเลือกพ่อแซวเนาะ
จ้า
นะครับเพราะว่าทางฟาร์มยังบ่ผสมให้เดียว
ว่ามันยังอายุบ่ทันได้เต็มดีมันได้3 ปีเนี่ย
ขัน3 ปีเต็มนี่ก็สีพอดีเลย
พอดี ค่ะพอดี
นะครับ
รอบนี้ล่ะพอดีล่ะ
ที่ว่ารอบนี้ก็น่าจะพอดีแล้วครับนี่เพราะว่าเพิ่นพร้อมที่จะเป็นแม่พันธุ์ได้แล้วนะครับมีความแข็งแรงความใหญ่แล้ว
ค่ะ
นะครับทางนี้แตกโบนะครับใน3อ่องเลย
ค่ะ
เอาสวยๆเลยนะสำหรับน้องแม่พ้อยนะครับลูกสาวบิวไทยสูง140สิเปิดราคาเลยครับ
เปิดไว้285,000ค่ะ
285,000
จ้า
ราคานี่ก็ตอนที่เรา
ค่ะ
มาเบิ่งตัวจริงกันได้ก่อนนะครับผมมาตรวจสอบกันเอกสารกันนะครับมาเบิ่งมาจับมาบายนะครับ ว่าเพิ่นสิใหญ่สิหนาขึ้นในกล่องบ่
ค่ะมาเมืองว่าเป็นเชื่องบ
นะครับผมเบิ่งแต่ว่าที่
่
นะครับผม น่าจะ ไปได้ไกลเนาะแม่เนาะ
ไปได้ไกลสูงไปหน้า
เพราะว่าเพิ่นยังไม่เคยมีลูกเลย
ค่ะ
แล้วก็โครงสร้างขึ้นมาเต็มแล้ว
ค่ะ
นะครับผมที่เหลือเขาก็ พัฒนาเอาว่าจะเอาพ่อใดใส่เติมเต็มส่วนใดเนาะ นะครับผม 285,000ราคานี่กะตอนได้
แม่น ค่ะ ค่ะ
เอาผมมาเบิ้งนะครับตัวสุดท้ายกันนะครับผมเป็นลูกสาวบมพระลานนะครับเนาะ
ครับ
เพิ่นมีซื้อป่ะครับนี่
ครับน้องปุกลุกครับ
น้องปุกลุกนะครับปุกลุกนี่เพิ่นอายุหลายปานใดครับนี่
อายุ15 เดือนครับ ปี 3 เดือน
15 เดือนกับปี
ปี3 เดือนครับ
3 เดือนนะครับเนาะ
ครับ
ความสูงของเพิ่น
สูง133ครับ
133
ครับ
นะครับผมขอเบิ้งใบกันครับผมอันนี้คือใบเกิดของเพิ่นเนาะ
ครับ
นี่ครับหลักฐานชัดเจน นะครับผมหลอดม่วงๆไม่ไปไม่หลอดครบ นะครับผม น้องปุกลุกนะครับปี3 เดือน นี่ครับมาเบิ้งลูกสาวของเบิ้มนะครับการจ่ายลูกของเพิ่น เด่นๆกับความใหญ่ความหนานะครับนี่ท่าใหญ่ๆนะครับอัตลักษณ์เด่นๆนะครับผมมีความใหญ่ความหนาชัดเจน เล็บดีมือตรงนี้นะครับเนาะ
บ่มีตำหนิครับเราประกันตำหนิ
รับประกันตามนี้นะครับมีแต่ความใหญ่ความหนา นะครับอ้างดีขวัญดีนะครับผม
ครับ
สองขวัญหางเงินหาทองเมืองไทยเพื่อนพี่น้อง ไทยใหญ่ๆนะครับ
เยอะหรอก
จุดขายของเบิ้มนะครับผมไทยใหญ่ๆ
ครับ
นะครับกกหางพุ่มหางนมซีเต่านะครับเนาะ
ใหญ่หนาครับ
สวยๆเลย นะครับแข้งขาใหญ่ดีเล็บม้วนสวยนะครับเนาะ
ครับ
ไอ้พี่น้องมึงเล็บมันก้อนเล็บดี เนี่ยเบิ้งเล็บกันเอานะครับนี่เบิ้งเอานะครับ ขวนกับเกี่ยวงามนะครับหาเงินหาทองมานะครับสวยๆเลยสำหรับน้องปุกลูกเฮา นะครับผมอันนี้สิเปิดราคาเลยครับนี่
เปิดราคา 150,000 บาทครับ
150,000ราคานี่ก็ต้อนได้ครับเนาะ
ครับ
ราคานี่ก็ต้อนได้ที่เก่า นะครับผู้ใดว่าอยากได้สาวสวยนะครับลูกสาวเบิ่มพันล้าน ไปพัฒนาสายพันธุ์กันนะครับผม ประตูเปิดไว้150,000ต่อรองราคาได้ไอเดี๋ยวเข้าไปเบิ้งนะครับผมตัวสุดท้ายกันนะครับผมที่ว่าเป็นแม่พันธุ์ใหญ่ๆอีกตัวหนึ่งนะครับผม เอามาเบิ้งตัวสุดท้ายกันนะครับผมที่ว่าเป็นแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับเพิ่งผสมท้องที่สองครับเนาะ
ครับ
นะครับผมแม่พันธุ์เพิ่นมีซื้อป่ะครับนี่
ครับแม่น้ำผึ้งครับ
แม่น้ำผึ้งนี่เพิ่นเป็นสายอะไรครับพ่อ
สายอุทัยครับ
สายอุทัยนะครับความสูงของเพิ่น
สูง136ครับ
136นะครับผมท้องที่สองนี่โค้มตัวไปครับ
ท้องที่สองนี่คมโตสิงโตผู้เวียงนี่ครับ
ผสมของเจ้าสิงโตภูเวียงเนาะ
ครับได้2 มือนะครับ
ผสม โค้มตัวมาสองมือแล้ว
ครับ
ของพ่อออดนะครับเนาะ
ครับ
นะครับผมผสมจริงของเจ้าสิงโตนะครับพ่อพันธุ์ดังๆของภูเวียงเขา นะครับมาเบิ่งความ ใหญ่ความหนาของเพิ่นนะครับเด่นๆก็มีความใหญ่ความหนาเลยนะครับสำหรับแม่น้ำผึ้งตัวนี้นะครับผมแข้งขาดี นะครับหนาหนังหนาครับแม่นี่เบิ่งเอา นะครับหนาชัดเจนเลยกระดานเขาใหญ่ นะครับผมเบิ่งนมเพิ่นนะครับผม กกหางพุ่มหางเดี๋ยวให้เบิ่งนมก่อนนะครับผม นมสีเต่าใหญ่ๆเลยนะครับผมแม่น้ำผึ้งนะครับผมสูง136นะครับผม ท้องที่สองผสมของสิงโตไว้ผสมจริง
ครับ
สิเปิดราคาเลยพ่อ
เปิดราคา 135,000 ครับ ครับ
135,000ราคานี่กะตอนที่เขา
ครับ
นะครับผู้ใดที่ว่าอยากได้ไปลูกๆของสิงโตนะครับแม่พันธุ์เพิ่นมีความใหญ่ความหนาแล้ว
ครับ
นะครับผมกะได้รุ่นเลยนะครับผม135,000ต่อรองราคากันได้ มันนี่ก็เปิดอยู่หลายตัวนะครับเนาะ
ครับ
เพราะว่าจะเป็นสาวน้อยสาวสวย นะครับมากตัวใดกะโทรมาต่อรองพูดคุยกัน นะผมเอาบอกเบอร์พี่น้องไม่ได้ลงนึงครับผม
ครับ 062-690-9647 ครับ
ของข้อควายของพ่อตูนะครับผมบ้านหนองหอยอำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่นนะครับมีของงานมาฝากพี่น้องเป็นประจำ นะครับมากตัวใดกับเขามาเบิ่งกันนะครับอยู่ในฟาร์มเพิ่นก็มีอยู่หลายตัวเลย นะครับชุดนี้ก็มีแต่สวยมาฝากนะครับมากตัวใดก็โทรมาต่อรองพูดคุยกันเลย นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับขันมีความงามราคาดีกสิพาพี่น้องมาเบิ่งมารับชมกันเคยนะครับผมอย่าลืมนะครับกดตามไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องณัชชาพาเที่ยวไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ